น้ำดื่มไอเพียว น้ำดื่มสะอาดเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับร่างกายมนุษย์ก็ว่าได้ ทั้งนี้การผลิตน้ำก็เช่นกัน โรงงานผลิตน้ำดื่มไอเพียวได้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณภาพน้ำดื่ม ตั้งแต่แหล่งน้ำที่นำมาผลิต ซึ่งโดยทั่วไปจะแยกประเภทการนำน้ำมาผลิตจากแหล่งน้ำสำคัญหลัก สาม แหล่งด้วยกัน หนึ่ง น้ำผิวดิน คือน้ำที่ขุดสระลึก ห้าถึงสิบห้า เมตร ปัญหาของน้ำผิวดิน คือสิ่งปฏิกูลทั้งหลายที่เราใช้กัน อาจไหลรวมลงไปในบ่อก่อนนำมาเข้าสู่กระบวนการผลิต สอง น้ำประปา คือน้ำผ่านกระบวนการสารเคมี คลอรีน สารส้ม ก่อนนำเข้าสู่กระบวนการผลิต สาม น้ำบาดาล คือแหล่งน้ำคุณภาพชั้นดี ที่มีทั้งแร่ธาตุและความใสสะอาด จากชั้นหินใต้ดินในแต่ระดับความลึก กระบวนการผลิตเริ่มตั้งแต่การสูบน้ำชั้นใต้ดินลึก หนึ่งร้อย เมตร มาเก็บในถังน้ำดิบคุณภาพดีเยี่ยมที่สุด นำน้ำดิบสู่กระบวนการกรองน้ำและปรับคุณภาพน้ำด้วยระบบ อาร์ โอ และนำมาฆ่าเชื้อด้วยระบบโอโซนและ ยู วี ก่อนนำน้ำสู่เครื่องบรรจุน้ำอัตโนมัติ โรงงานของเราเป็นระบบการผลิตแบบอัตโนมัติทั้งหมด เริ่มตั้งแต่เรียงขวดพลาสติกเข้าเครื่องบรรจุ ล้างขวด บรรจุน้ำ ปิดฝาขวด และแพ็คโหล พร้อมจัดจำหน่าย โดยวิสัยทัศน์ของเรามุ่งเน้นการบริการที่ดีเยี่ยมให้กับลูกค้า เราจึงสร้างคลังสินค้าขนาดใหญ่ เพื่อรองรับการบริการให้กับลูกค้าทุกท่านแบบครบวงจร น้ำดื่มไอเพียว ใส่ใจและดูแลเรื่องการบริการ ทั้งการตรงต่อเวลาในการขนส่งสินค้าให้แก่ลูกค้า ซึ่งโรงงานของเราได้จัดเตรียมระบบการขนส่งมากกว่า สามสิบ คัน เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และเพื่อเป็นการยืนยันความมั่นใจว่าเราเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน และสามารถให้บริการลูกค้าทุกท่านได้อย่างมั่นใจ โดยวัตถุประสงค์หลักของบริษัทคือ การมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตน้ำดื่มที่สะอาด บริสุทธิ์ ปลอดภัย และมีคุณภาพได้มาตรฐาน เพื่อตอบสนองความต้องการให้กับผู้บริโภคทุกท่าน ภายใต้สโลแกนที่ว่า น้ำดื่มไอเพียว ใสสะอาด ปลอดภัย ใส่ใจคุณภาพ